สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับนักเรียนนะคะ เข้าสู่ภาคเรียนที่ 2 ของปีการศึกษา 2564 นะคะสำหรับในรายวิชาของครูออนก็เป็นวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ซึ่งเรื่องแรกที่เราจะเรียนกันในภาคเรียนนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของการเขียนโปรแกรมแบบลำดับนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือการใช้โปรแกรม Scratch ทำให้ตัวละครเคลื่อนที่นะคะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ก็คือนักเรียนสามารถเขียนโปรแกรมควบคุมการเคลื่อนที่ของตัวละครได้นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เราไปทบทวนโปรแกรม Scratch กันสักนิดนะคะ เมื่อภาคเรียนที่แล้วนะคะ ครูออนได้สอนในเรื่องของพิกัดในโปรแกรม Scratch ไปนะคะ ซึ่งจะมีเป็นแกน x นะคะ แกน x และก็แกน y นะคะ แกน y จะเป็นในแนวตั้งนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าถ้าค่า x เท่ากับ 0 y เท่ากับ 0 ก็คือเป็นค่าที่เป็นจุดตำแหน่งกึ่งกลางนะคะ ถ้าหากว่านักเรียนดูที่จุดสีเหลืองนะคะ ก็จะเห็นว่าค่า x นะคะ จะติดลบนะคะ ก็คือลบ100นะคะ ส่วนค่า y นะคะ ก็จะอยู่ในตำแหน่ง 100 นะคะ เพราะฉะนั้นตรงจุดสีเหลืองนี้ก็คือค่า x เท่ากับลบ100 ค่า y เท่ากับ 100 นะคะ นี่คือเรื่องพิกัดที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นในเรื่องของคำสั่งที่เราเรียนรู้เพิ่มไปก็คือคำสั่ง go to x y นะคะคำสั่ง go to x y คือคำสั่งที่เป็นการเคลื่อนค่าเป็นค่าตำแหน่งที่ตัวละครอยู่นะคะ เราจะให้ตัวละครเคลื่อนที่ไปตรงไหนนะคะ เราก็ใช้คำสั่ง go to x y โดยกำหนดพิกัดให้กับตัวละครนะคะคำสั่งที่เราได้เรียนรู้ผ่านกันไปแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือคำสั่ง point in direction นะคะคำสั่ง point in direction เป็นการระบุทิศทางของตัวละครในโปรแกรม Scratch นะคะ จะเห็นว่าถ้าเป็น 90 นะคะ องศา 90 องศานะคะ ตัวละครจะหันหน้าไปทางขวานะคะ ถ้าลบ 90 ตัวละครจะหันหน้าไปทางซ้ายนะคะ ถ้า point in direction เท่ากับ 0 ตัวละครจะหันหน้าขึ้นด้านบน ถ้าเป็นค่า point in direction เท่ากับ 180 ตัวละครก็จะหันหน้าลงด้านล่างนะคะ อันนี้คือคำสั่งต่างๆที่เราได้เรียนรู้ผ่านกันไปแล้วนะคะ ครูออนทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คำสั่งที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ ก็มีคำสั่ง go to xy นะคะคำสั่ง point in direction คำสั่ง pen up คำสั่ง pen down และก็คำสั่ง set pen color to นะคะ อันนี้ นักเรียนก็เคยเรียนไปแล้วนะคะ แต่เอามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นคำสั่งอื่นๆนะคะ สำหรับกิจกรรมวันนี้ชื่อกิจกรรมว่าพาแมวเหมียวไปกินปลานะคะ เดี๋ยวจะเป็นอย่างไรเราไปชม กันเลยค่ะ ค่ะนักเรียนสำหรับกิจกรรมในวันนี้ชื่อกิจกรรมว่าพาแมวเหมียว ไปกินปลานะคะ โดยเราจะเริ่มสร้างฉากหลังก่อนนะคะ ไปที่ Costume Background นะคะ สร้างฉากหลังให้กับตัวละครนะคะ ครูจะใช้พื้นสีเขียวนะคะ จากนั้น ก็จะ วาด เส้นทางนะคะ ให้กับ ตัวละคร ต่อไปเดี๋ยวควรจะเพิ่มตัวละครนะคะ ตัวละครแมว แคท เข้าไปหนึ่งตัวนะคะ ตอนนี้ตัวละครแมวตัวใหญ่นะคะควรลดขนาด แมวลงหน่อยนะคะ เอาไซส์ 80 ต่อไปเพิ่มตัวละคร ปลานะคะ F I S H fish นะคะ ควรเพิ่มตัวละครปลาเข้ามานะคะ เอาแค่ 80 เช่นกัน กิจกรรมนี้ชื่อว่ากิจกรรมพาแมวเหมียวไปกินปลานะคะ โดย ให้แมวนะคะ เดินไปตามเส้นทางนะคะ ให้ถึง ตำแหน่งที่ปลาอยู่นะคะ ต่อไปเราจะมาเขียนสคริปต์นะคะ ให้แมวเคลื่อนที่ไปกินปลานะคะ เริ่มจาก เราจะใช้คำสั่ง event นะคะ when ธงเขียวคลิกนะคะ เมื่อไหร่ที่กดธงเขียว ตอนนี้กำหนดให้แมวอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ ก็คือ ตำแหน่งที่แมวอยู่นะคะ ก็คือ x เท่ากับลบ157 y เท่ากับลบ87นะคะ ต่อไป คุณครูจะให้แมวนะคะ เดิน มาถึงตำแหน่ง ตรงนี้นะคะ มาถึงตำแหน่งตรงนี้ นั่นก็คือใช้คำสั่ง go to นะคะ x เท่ากับลบ ตอนนี้พิกัดที่แมวอยู่ก็คือลบ5 y ลบ77นะคะ ต่อไป แมวจะต้อง หมุน หันหน้าขึ้นข้างบนนะคะ เพื่อที่จะเดินไปข้างบน คำสั่งที่เราจะใช้ก็คือคำสั่ง point in direction นะคะ ก็คือให้แมวหันหน้าขึ้นข้างบนก็คือ0นะคะใน point in direction เท่ากับ0นะคะ ตอนนี้แมวหันหน้าแล้วนะคะ ต่อไป แมวเดินไปตำแหน่ง พิกัด ถึง ตำแหน่งนี้นะคะ นั่นก็คือ x เท่ากับลบ2 y เท่ากับ86นะคะ ต่อไป แมวจะต้องเดินไปที่ปลาก็ให้แมวหันหน้าไปทางขวาอีกนะคะ ก็ใช้คำสั่ง point in direction นะคะ ก็คือ 90 นะคะ กดธงเขียว ต่อไปแมวจะต้องเดินไปตำแหน่งของปลานะคะ ไปให้ถึงปลา ก็คือตำแหน่งที่ x เท่ากับ108 118 y เท่ากับ 92 นะคะ ซึ่งเมื่อครูออนกดธงเขียวจะ เห็นว่าแมวจะอยู่ที่ตำแหน่งของปลานะคะ ซึ่ง ทำให้ นักเรียนไม่เห็นการทำงานนะคะ ว่าแมวเดินไปถึงตำแหน่งปลาได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวครูออนจะเอาคำสั่ง เวทนะคะ มาให้นักเรียนคั่นกลางไว้เพื่อให้นักเรียนได้เห็นการทำงานนะคะ คำสั่งเวท ก็คือรอนะคะ ให้รอ อันนี้เอาคำสั่งเวทเข้าไป กั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าปลาแมวจะเดินอย่างไร นี่คือผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็คือเริ่มจากเมื่อครูออนกดธงเขียวนะคะ แมวก็จะเดิน แล้วก็หันหน้าขึ้นข้างบนและเดินไปตำแหน่ง แล้วก็หันไปทางขวา แล้วก็เดินไปถึงตำแหน่งที่แมวที่ปลาอยู่นะคะ นี่คือการใช้คำสั่ง go to x y ก็คือให้ แมวนะคะ เคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งพิกัดต่างๆ ที่เราต้องการนะคะ ส่วนคำสั่ง point in direction นะคะ ก็คือเป็นคำสั่งให้ ตัวละครหันไปตามทิศทางที่เรากำหนดนะคะ หลังจากนี้เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ ไปทำใบกิจกรรม ตามลิงก์ที่ครูออน ให้ไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่ใน คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ